พื้นที่บริเวณเขาโต๊ะกรังหมู่ 7 ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล เนื้อที่ 39 ไร่ 1 งาน ถูกประกาศเป็นป่าชุมชนบ้านเกาะใหญ่ในปี 2559 นายระหนอดกุลหลัง ประธานป่าชุมชนคนแรก ระบุว่าที่มาของป่าชุมชนผืนนี้ มาจากการรวมรายชื่อของชาวบ้าน 90 คน เสนอให้เป็นป่าชุมชนเพื่อการอนุรักษ์ จากการเดินสำรวจชาวบ้านระบุว่าปัจจุบันยังมีต้นไม้ใหญ่ พืชพันธุ์หลากหลายชนิด และยังเป็นป่าน้ำซับ จากเอกสารประกอบการยื่นคำขออนุญาตจัดทำโครงการป่าชุมชนบ้านเกาะใหญ่ ระบุวัตถุประสงค์เพื่อให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรป่าไม้ และเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะเวลาดำเนินการ 10 ปี ในเอกสารยังระบุรายชื่อคณะกรรมการป่าชุมชนทั้ง 12 คน โดยมีนายระหนอดกุลหลังเป็นประธาน
ไม่พูดถึง
ปัญหาความขัดแย้งเริ่มขึ้น หลังคณะกรรมการป่าชุมชนชุดใหม่ ยื่นขอยกเลิกโครงการป่าชุมชน โดยที่ประธานป่าชุมชนชุดจัดตั้ง และคณะกรรมการอีกจำนวนหนึ่ง อ้างว่ามาทราบเรื่องในภายหลัง และนำมาสู่การคัดค้านคำขอยกเลิก
ใช่ ขอไปยกเลิกเขาไม่บอกผมละคำเลย
อืม
คือเขามาประชุมเขาไม่บอกเลยนะ
อืม ในฐานะผู้ใหญ่เก่าก็ไม่บอก
เขาไม่บอกเลย
อืมแล้วในฐานะประชาชนหมู่7นะคะได้ไปทำประชาคมกับเขาด้วยไหม
ผมก็ไม่ทราบกันผมไม่ได้ไปที่
อืม
The Exit ได้เอกสารข้อมูลคำขอยกเลิกป่าชุมชน พบรายชื่อคณะกรรมการป่าชุมชน ที่มีนายบูบกาพงหลง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลทุ่งนุ้ย คนปัจจุบันเป็นประธาน จากการสอบถามได้ข้อมูลว่าเป็นการเปลี่ยนตามวาระตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากประธานป่าชุมชนคนเก่าเกษียณจากตำแหน่ง และการยื่นขอยกเลิกเป็นไปตามมติประชาคม
ผมว่าอยากว่าป่าชุมชนเอาไปแล้วเบอร์ไม่เคยพัฒนาถ้าพัฒนากับชาวบ้านเบอร์อยากพัฒนาเยอะเหมือนกันมันผมบอกเลยว่าถ้าพัฒนาจริง ไม้ผมไปเอามาเป็นพันต้นแต่ไม่แต่เอาสักต้นเดียวไปลูกส่วนใหญ่ว่ายกเลิกคือยกเลิกแต่ส่วนใหญ่ว่าเอา ผมเอาส่วนใหญ่เยอะแล้ว
เมื่อตรวจสอบข้อมูลพบว่าก่อนหน้านี้ป่าชุมชนกว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศ เป็นป่าชุมชนตามพระราชบัญญัติป่าไม้ปี 2484 แต่หลังจากพระราชบัญญัติป่าชุมชนปี 2562 มีผลบังคับใช้ทุกมาตราในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2562 ป่าชุมชนทุกแห่งที่ยังคงมีอายุ จะมีสถานะเป็นป่าชุมชนภายใต้พระราชบัญญัติป่าชุมชนที่ประกาศใช้ การยื่นขอยกเลิกจะต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนด
ก็จะมีขั้นตอนอยู่นะคะ ก็คือว่าหนึ่งก็เป็นคณะกรรมการป่าชุมชนที่ถูกต้องตามกฎหมายฉบับนี้นะคะ แล้วก็ทำความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ยื่นเรื่องในการที่จะใช้สิทธิ์ตามมาตรา 48 นะคะ ว่าจะขอยกเลิก แต่ก็ต้องชี้แจงเหตุผลอันควรนะคะ ว่าคุณมีเหตุผลอะไรที่จะยกเลิก แต่อย่างไรก็ตามนะคะว่าในกระบวนการจัดตั้งใหม่เนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ คือหมายความว่าป่าชุมชนเดิมที่เคยจัดตั้งเป็นป่าชุมชนแล้วยกเลิก สามารถที่จะนำมาขอพื้นที่แปลงเดิมนะ สามารถที่จะนำมาขอจัดตั้งเป็นป่าชุมชนขึ้นมาใหม่ได้
กรณีป่าชุมชนบ้านเกาะใหญ่มีการยื่นขอยกเลิกมาก่อนที่พระราชบัญญัติป่าชุมชนมีผลบังคับใช้ แต่ด้วยมีผู้ทำหนังสือแย้งขอคัดค้านคำขอยกเลิกเข้ามายังกรมป่าไม้ด้วย อธิบดีกรมป่าไม้จึงมีหนังสือแจ้งกลับไปยังสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สงขลาในฐานะผู้ดูแลโครงการให้พิจารณาตรวจสอบ แต่ด้วยเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับที่พระราชบัญญัติป่าชุมชนมีผลบังคับใช้ ผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าชุมชนระบุว่าทำให้การพิจารณาคำขอยกเลิกป่าชุมชนบ้านเกาะใหญ่ต้องเป็นไปตามกฎหมายป่าชุมชน
ตอนนี้เราก็คงจะต้องรอข้อมูลจากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สงขลานะคะว่า สรุปข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแน่ เพื่อมาประกอบการพิจารณาของกรมป่าไม้ ซึ่งอธิบดีก็จะใช้อำนาจตามมาตรา 78 ได้นะคะ ถ้าผลของการข้อเท็จจริงว่าพี่น้องประชาชนนั้นต้องการ ทำป่าชุมชนต่อไปหรือต้องการจะขอยกเลิก
ผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าชุมชนระบุว่าความคืบหน้ากรณีการยื่นขอเพิกถอนป่าชุมชนบ้านเกาะใหญ่ยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาตรวจสอบให้เป็นไปตามกฎหมาย ทั้งนี้ปัจจุบันประเทศไทยมีป่าชุมชนตามพระราชบัญญัติป่าชุมชน 11,327 ป่า ผลประเมินจากสำนักจัดการป่าชุมชนในปีที่ผ่านมาพบว่ามีจำนวนประชากรที่ได้รับผลประโยชน์มากกว่า 3 ล้านครัวเรือน มีมูลค่าการพึ่งพิงป่าชุมชนกว่า 4,600 ล้านบาท ภายใต้เป้าหมายคือการอนุรักษ์ ฟื้นฟู จัดการ และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ